คุณกำลังติดตามรับชมร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของแผ่นดินสองกษัตริย์ สู่รอยร้าวในราชสำนัก จะเป็นอย่างไรนั้นผมจะเล่าให้ฟังกันครับ ดังที่ทราบกันดีแล้วว่า ครั้งหนึ่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ราชวงศ์จักรีได้มีพระเจ้าอยู่หัวถึงสองพระองค์ ครองราชสมบัติปกครองประเทศร่วมกันก็คือ สืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีพระอนุชาอยู่พระองค์หนึ่ง นามว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงให้ความรักและเมตตาต่อพระอนุชาองค์นี้มาก และพระอนุชาเองก็ทรงให้ความรักและเคารพต่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ผู้เป็นพี่ชายเช่นกัน ทั้งสองพระองค์เป็นพี่น้องที่ประสูติจากแม่เดียวกัน ประทับร่วมกัน ผ่านสุขร่วมทุกข์กันมาโดยตลอด ด้วยความรักของพี่น้องที่มีต่อกัน ประกอบกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีวิชาความรู้ทางโหราศาสตร์ พระองค์เห็นว่าดวงพระชะตาของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีนั้นแข็งแกร่งมาก บารมีไม่น้อยไปกว่าพระองค์เลย ตัวขององค์สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีนั้นก็รับราชการมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 เป็นถึงผู้บังคับบัญชากรมทหารปืนใหญ่ ผู้บังคับบัญชากรมทหารแม่นปืนเป็นต้น นับว่าประสบการณ์มีมากนัก หากยกขึ้นกษัตริย์คู่พระองค์แล้วไซจะเป็นผลดีต่อราชสำนักสืบไป พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการ สถาปนาพระเกียรติยศ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี ขึ้นเป็นพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า มีพระราชพิธีบวรราชาภิเษก ทรงรับพระบวรราชโองการ ให้เกียรติยศเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่สอง เฉลิมพระปรมาภิไธยจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ในต้นปีพุทธศักราช 2408 สมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงมีพระอาการประชวรที่หาสาเหตุพระโรคได้ไม่แน่ชัด พระจอมเกล้าเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเยี่ยมไข้ที่วังหน้าหรือธรรมศาสตร์เป็นประจำทุกวัน ดูแลพระอนุชาจนถึงนาทีสุดท้ายของพระชนชีพ จนเวลาเช้าย่ำรุ่ง ตรงกับวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2408 สมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จสวรรคต รวมพระชนพรรษา 58 พรรษา หลังจากนั้นเพียง 3 ปีเศษ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4 ก็สวรรคต สิ้นสุดแผ่นดินสองกษัตริย์ เรื่องราวการกำเนิดรอยร้าว ระหว่างลูกพระเจ้ากับพระปิ่น เหตุการณ์หลังการสวรรคตของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 1. ในที่ประชุมพระราชวงศ์และขุนนางได้มีมติเอกฉันท์เห็นควรให้ยกราชสมบัติแก่พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 คือสมเด็จเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นรัชกาลที่ 5 พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นพระชนมายุ 15 พรรษา ปกครองบรมมหาราชวังหรือวังหลวง 2. ในที่ประชุมพระราชวงศ์และขุนนาง ได้มีมติเอกฉันท์เห็นควรให้ยกตำแหน่งกรมพระราชวังบวร พระมหาอุปราชวังหน้า ให้แก่พระโอรสองค์ใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า พระนามว่าพระเจ้าบวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ายอดยิ่งประยูรยศขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ขณะนั้นมีพระชนมายุ 31 พรรษา ปกครองพระราชวังบวรหรือวังหน้า ธรรมศาสตร์ ในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ประมาณปีพุทธศักราช 2417 พระองค์ทรงริเริ่มปฏิรูปการปกครองประเทศ โดยการดึงอำนาจเข้าศูนย์กลางทรงตั้งระบบหอรัษฎากรพิพัฒน์หรือปัจจุบันก็คือกระทรวงการคลัง เพื่อรวบรวมการเก็บภาษีทั้งหมดมาไว้ในที่เดียว ซึ่งทำให้เจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่บางท่านไม่พอใจ เพราะกระทบต่อการเก็บรายได้ โดยเฉพาะเจ้าวังหน้าที่แต่เดิมนั้นมีรายได้ถึง1 ใน 3 ของรายได้ทั้งหมด ในที่สุดก็มีข่าวว่าวังหน้าริเริ่มสะสมกำลังทหาร ซึ่งมีมากถึง 2,000 นาย สถานการณ์ทั้งสองวังเริ่มตึงเครียด ความสัมพันธ์ของวังหลวงและวังหน้าได้ตัดขาดลงบางส่วน ชาวบ้านประชาชนหวั่นเกรงว่า อีกไม่นานต้องเกิดสงครามระหว่างกษัตริย์กับอุปราชแน่ แต่แล้วในปีเดียวนั้น เวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษ ได้เกิดไฟไหม้ขึ้นที่วังหลวง ซึ่งเป็นจุดอันตรายอย่างยิ่ง เนื่องจากอยู่ใกล้คลังแสงและวัดพระแก้ว ในเวลาเดียวกันนั้น ก็พบเหล่าทหารวังหน้าที่ดูเหมือนจะบังเอิญมาประจำการอยู่บริเวณรอบๆจุดเกิดเหตุ และพยายามที่จะช่วยดับไฟ แต่กลับมีอาวุธติดกายมาด้วย ทหารวังหลวงเห็นเข้า จึงขัดขวางและปฏิเสธการช่วยเหลือ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงตอกย้ำรอยร้าวของทั้งสองวังมากขึ้น จากภาพทางด้านซ้ายคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และภาพทางขวาคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้วังหลวงผ่านไป สถานการณ์ทวีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น ตึกรามบ้านช่องการค้าเงียบสนิท เวลากลางวันไม่ต่างอะไรกับกลางคืน ชาวบ้านในเกาะรัตนโกสินทร์ต่างพากันร่ำลือไปต่างๆนานา ไม่นานนัก วังหลวงจึงเกณฑ์ทหารราชองครักษ์ออกมาล้อมวังพร้อมติดอาวุธลาดตระเวนตลอดทั้งวันทั้งคืน กรมพระราชวังบวรแห่งวังหน้าเห็นการเป็นเช่นนั้น จึงบัญชาการทหารองครักษ์ออกมาล้อมวังเช่นกัน นับจำนวนพลได้ 600 นาย ปัญหาต่างๆยังไม่ทันคลี่คลาย ก็ปรากฏตัวแปรสำคัญของวิกฤตครั้งนี้อีกหนึ่งคน คือหม่อมเจ้าหญิงสายวังหลวง พระนามว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดปราโมทเจ้าหญิงผู้มีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว ปราดเปรียว แตกต่างไปจากราชนารีในสมัยนั้น ครั้นเป็นสาวแรกรุ่น ได้รับการมั่นหมายให้ไปเป็นชายาเอกของพระองค์เจ้าคัคนางคยุคน แต่อยู่มาภายหลังพระองค์เจ้าคัคนางคยุคน มีหม่อมอยู่แล้วในวังจึงมิทรงยอม และโยนสินสอดทองมั่นทิ้งหน้าต่างตำหนักเรี่ยราดไปกับพื้น จนพระองค์เจ้าคัคนางคยุคนต้องให้มหาดเล็กมาเก็บคืนไป จากนั้นไม่นานหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดจึงเสกสมรสกับพระองค์เจ้าเฉลิมลักษณ์ผู้เป็นพระอนุชาของกรมพระราชวังบวร หม่อมเจ้าฉวีวาดจึงเป็นสะใภ้หน้าวังอย่างเต็มตัว เริ่มเอาพระทัยออกห่างจากวังหลวงขึ้นตรงกับวังหน้าในวันเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่วังหลวงอยู่ๆท่านหญิงฉวีวาดก็จ้างเรือสำเภาขนสมบัติทิ้งสวามีหนีไปยังเขมรเหมือนกับว่าทำความผิดร้ายแรงรู้เห็นเป็นใจในเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อการเป็นเช่นนี้ยิ่งตอกย้ำในข่าวที่ร่ำลือจนแพร่กระจายไปจนถึงวังหน้าว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จะบัญชาการให้ทัพหลวงเข้าบุกตีวังหน้าเพื่อจะจับตัวกรมพระราชวังบวรให้ได้เมื่อทางวังหน้าได้ข่าวมาเช่นนั้นเหล่าพระราชวงศ์และขุนนางของวังหน้าจึงทูลเชิญกรมพระราชวังบวรให้เสด็จหนีไปยังบริเวณท่าน้ำโดยเรือพระที่นั่งกลไฟโดยทันทีโดยมีเจ้าคุณจอมมันดาเอมผู้เป็นแม่และพระคณิษฐากับคนสนิทรวมแล้วกว่า6คนล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปขึ้นที่ท่าบางรักเพื่อขอลี้ภัยอยู่กับสถานทูตประเทศอังกฤษ เนื่องจากพระองค์ทรงรู้จักมักคุ้นกับนายน็อกที่ขณะนั้นดำรงตำแหน่งกงสุลอยู่ทางสถานทูตประเทศอังกฤษให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและในคืนวันนั้นเองทางสถานทูตก็ส่งเรือกลไฟไปรับเจ้านายที่ยังอยู่ที่วังหน้าเข้าประทับยังสถานทูตอีกด้วย อะไรอะไรดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นหรือข่าวลือที่ว่าจะปลงพระชนกรมพระราชวังบวรเป็นเรื่องจริง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงเร่งประชุมหาทางออกร่วมกับพระราชวงศ์และขุนนางสายวังหลวงซึ่งทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าการกระทำของกรมพระราชวังบวรในครั้งนี้นอกจากจะประกาศความขัดแย้งอย่างเปิดเผยแล้วยังได้ก่อให้เกิดความเสียหายอาจรุนแรงเกิดขึ้นเพราะเมื่อบุคคลที่3อย่างกงสุลประเทศอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เกรงว่ามหาอำนาจชาติตะวันตกจะฉวยโอกาสความแตกแยกในครั้งนี้เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองเพราะในเวลานั้นทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสต่างหวังอำนาจเหนือเอกราชของสยามอยู่ยิ่งเป็นเรื่องเช่นนี้แล้วพระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จขึ้นพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุบาทในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาททรงรีบร่างพระราชหัตถเลขาเป็นราชสารส่งไปยังกรมพระราชวังบวรณสถานทูตอังกฤษโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ถึงกรมพระราชวังบวรด้วยการเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนฉันมีความเสียใจอย่างมากเธอไปอาศัยอยู่ที่บ้านกงสุลอังกฤษนี้ด้วยเหตุใดฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเธอเธอมีความหวาดหวั่นข้อใดเธอมีความสะดุ้งหวาดหวั่นถึงชีวิตจนคิดการเกินดอกกระมังหรือมีความผิดใหญ่อยู่ในใจจึงมีความร้อนระแวงฉันฉันไม่ได้โกรธเธอเธอจะมาโกรธฉันข้างเดียวฉันเสียใจนักเธอทำการถึงเพียงนี้จะพาให้เสียชื่อติดแผ่นดินเธอจะคิดต่อไปอย่างไรจึงเป็นการดีการชอบอย่าให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนหวาดหวั่นต่อไปเลย เจ้าคุณมาบอกฉันว่าเธอกลัวว่าฉันจะฆ่าเธอการนี้ฉันไม่ได้คิดเลยเธอคิดเห็นอย่างไรจงมีหนังสือเป็นสำคัญมาให้ฉันรู้ด้วยกรมพระราชวังบวรจึงมีพระราชหัตถเลขาตีกลับไปยังวังหลวงเพื่อยื่นข้อเสนอ ซึ่งจากภาพทางซ้ายคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากภาพทางขวาคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ส่วนพระราชหัตถเลขาตีกลับไปยังหลวงเพื่อยื่นข้อเสนอนั้น จะมีความว่าอย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ